กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รวยเลขปฏิทินจีน ในงวดของวันพุธที่ 16 กรกฎาคม 2568 กับซินแสอูอู่ทองอู่น้ำนะครับนะเราก็พบกันเป็นประจำนะหลังจากที่ทางกองสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ออกผลรางวัลของแต่ละงวดไปแล้วนะครับนะเผลอแป๊บเดียวผ่านไปแล้ว 6 เดือนนะครึ่งปีแล้วนะ2568 นะครับนะก็หลากหลายท่านก็เรียกว่า ประสบความรู้สึกว่าการทำมาหากินรู้สึกว่าฝืดเคืองลำบากอะไรต่างๆเหล่านี้นะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามตัวของซินแสอูก็มีปณิธานแน่วแน่นะครับนะที่อยากจะช่วยเหลือนะครับนะอยากจะช่วยเหลือสังคมนะครับนะเราก็มาเป็นโหราจารย์ที่ดีให้ข้อความให้ความรู้ให้คำแนะนำนะเปิดทิศเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภเปิดบารมีให้กับดวงชะตาของแต่ละท่านด้วยการดูโหราศาสตร์ดวงจีนนะครับนะก็ในคลิปนี้นะครับเราก็ชื่อคลิปว่ารวยเลขปฏิทินจีนของงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 นะในคลิปนี้เราก็จะมาเจาะ 5 เลขใหญ่มาแน่ๆ 5 เลขใหญ่มาแน่ๆ มาดูกันว่า จั่วหัวไว้เลยมีเบอร์ 4 เบอร์ 9 และเบอร์ 3 ดูซิว่า 493 จะมาจับกับเลขอะไรนะครับนะในคลิปนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ด้วยวิชาการของโหราศาสตร์ดวงจีนอย่างละเอียดนะครับนะสำหรับแฟนๆเพื่อนๆนะครับนะที่มีปฏิทินนะอยู่ในมือนะครับนะอยู่ในมือที่ได้อุดหนุนกับตัวของซินแสอูไปเรียบร้อยแล้วนะปฏิทินของงวดวัน ที่เป็นเล่มหนาๆเล่มหนาแบบไหนเล่มหนาแบบนี้เลยนะเล่มหนาแบบนี้นะก็เอามาดูได้นะครับจะเปิดดูก็เลขงวดที่แล้วก็ให้มาเข้า ให้6ตัวเข้า4ตัวมีเบอร์2เบอร์4เบอร์6เบอร์9อะไรเงี้ยนะ เลขท้าย3ตัวก็2 4 6นะครับนะ เลขล่าง2ตัวก็9 1นะครับนะแล้วก็มาดูกันนะครับนะว่าแล้วก็แต่อย่างไรก็ตามนะเราก็มีปณิธานอยากจะให้เลขนะครับนะเข้าปังๆอยากจะให้เพื่อนๆได้ปลดหนี้ด้วยนะครับนะก็ บอกไปแล้วว่า ในงวดนี้นะครับ บางทีบางเพื่อนอาจจะ เห็นไม่ชัดนะมีเบอร์เลขหวยนะครับนะเลขมงคลนะเลขนำโชค 430715 นะครับนะงวดที่แล้วมีไหมมีทุกใบนะครับนะ อยู่ที่ว่าเพื่อนๆได้แคปรูปภาพหรือเปล่านะ 30715นะครับนะเป็นรวยเลขปฏิทินจีนของแต่ละงวดแต่ละวันนะครับนะก็ไปต่ออย่างรวดเร็วนะครับนะสำหรับเพื่อนๆอยากจะ สนับสนุนนะครับนะเพราะว่ารายการของซินแสอูพูดตรงๆแล้วก็ ไม่มีสปอนเซอร์นะครับนะไม่มีสปอนเซอร์เราก็ ทำมาหากินด้วยอาชีพสุจริตนะครับนะเงินทองได้มาก็ทำบุญนะครับนะทำบุญปิดทองหลังพระนะครับนะทำบุญก็ปิดทองหลังพระ แต่ละปีเราก็มีการจัด ในฐานะที่ซินแสอูก็เป็นเกี่ยวกับศาสตร์ดวงจีนก็จะมีประเพณีเรียกว่าเทกระจาดทิ้งกระจาดนะคนจีนเรียกว่างานซิโกนะแล้วก็จัดเป็นปีที่14แล้วก็ในปีพ.ศ. 2568 นี้ก็จะจัดเป็นปีที่15นะครับนะก็ไม่เคยเรียกอะไรนะเพื่อนๆจะปรากฏว่าเอ๊ะไม่เคยพูดไม่เคยบอกไม่เคยได้รับ รู้ละแค่ละคายเลยนะครับนะก็จัดมาเป็นปีที่14แล้วก็ปีนี้เข้าสู่ปีที่15เราก็จะแจกข้าวสารอาหารแห้งนะ บะหมี่สำเร็จรูปปลากระป๋องน้ำมันพืชอะไรต่างๆอะไรเยอะแยะเลยนะก็ข้าวสารก็เป็นข้าวสารอย่างดีนะก็ขอโอกาสใช้เชิญโอกาสนะเนี้ยนะเชิญชวนว่า หากเพื่อนๆนะครับนะก็มีจิตศรัทธามาร่วมกันทำบุญกับซินแสอูนะแล้วก็เทกระจาดเราไม่ได้ไปตามศาลเจ้าด้วยนะศาลเจ้าก็เป็นอีกที่หนึ่งนะแต่ส่วนตัวก็เป็นจัดที่บ้านนะครับนะจัดที่บ้านนะครับนะก็มีเพื่อนฝูงมีคนรอบข้างอะไรต่างๆนะคนที่ว่ารายได้น้อยก็มายืนเข้าแถว200กว่าท่านนะแล้วก็ limit ไว้ที่250ท่านท่านหนึ่งก็ เงินถุงยังชีพก็300กว่าบาทแล้วก็มีตั้งโรงครัวโรงอาหารอยู่ด้วยนะครับนะงบแต่ละครั้งก็ เหยียบแสนนะเกินแสนบาทครับนะปีนี้ก็เกินแสนบาทเพราะว่าค่าของก็แพงขึ้นเรื่อยๆนะครับนะก็สนใจอยากจะมาดูดวงนะตอนนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษจาก 1,200 บาทเหลือเป็นแค่600 บาทนะครับนะแล้วก็หาวันมงคลสมรสหาวันผ่าคลอดร่ำรวยนะครับนะก็จัดราคาพิเศษทั้งนั้นเลยนะครับนะก็สนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์ 089 340 3857 ID Line ก็เป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือนี่แหละครับนะตัดศูนย์ตัวหน้าออกก็เหลือแค่ 893403857 นะครับนะก็ไปกันอย่างรวดเร็วเลย งวดที่แล้วนะครับนะผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลออกมานะครับนะตามผังอันนี้นะครับนะมีเบอร์อะไรบ้างนะครับก็ตามผังอันนี้เหรอครับก็949 246นะครับนะไอ้949ก็อยู่ในปฏิทินเล่มนี้นะครับนะ949ไอ้246ก็อยู่ในนี้นะครับนะมันก็อยู่ในนี้เล่มนี้หมดเลยนะครับนะก็ แต่ว่าบางทีอ่ะ มันจะเป็น2เวอร์ชันนะเวอร์ชันที่ออกรายการของแต่ละงวดเนี่ยนะครับก็จะออกมาตามรับรู้ข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยก็ทำให้ข้อมูลก็แปลงไปก็แปลงไปว่าเอ้ยเลขนี้ออกแล้วมันจะออกอีกหรืออะไรอะไรเงี้ยบางทีออกแล้วมันก็ออกอีกนะอย่างที่ผ่านมาโอ้เบอร์9เบอร์6 6 9 0 6อะไรเงี้ย02อะไรเงี้ยมากัน ยาวเหยียดเลยนะครับนะเที่ยวนี้ก็อย่างที่บอก2 4 6แล้วก็91นะครับเพียงแต่เบอร์1ปฏิทินเล่มนี้ไม่ได้ให้นะและตัวซินแสอูก็คอยเข้าลุกเข้าป่าเข้าพรมไปด้วยเลยนะครับนะก็มา เข้าสู่ ว่างวดของวันพุธที่16กรกฎาคมล่ะมาดูกันเลยเจาะอย่างรวดเร็วเลขไส้ในปฏิทินจีนนะเลขไส้ในปฏิทินจีนมาจากไหนก็มาจากวันเดือนปีเวลาเกิดนะเวลาวันเดือนปีและเวลาที่ทางกองสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ออกรางวัลนะครับนะแล้วก็ใช้ยามเจาะนะเรียกว่ายามวอกยามวอกก็คือใน1ชั่วยามมี2ชั่วโมงก็คือยามวอกก็คือ15นาฬิกาจนถึง16นาฬิกา59นาทีก็เรียกยามวอกนะในโทรศัพท์มือถือของท่านก็จะปรากฏเลยนะเห็นชัดเจน ภาษาจีนกลางอ่านไม่ออกไม่ต้องตกใจนะมาเลย3310แล้วก็2นะ33นะแล้วก็1010ก็ตัวแทนราศีฟ้านะแล้วข้างล่างล่ะ91186 91186นะครับนะก็มาดูกันแล้ว แคปขึ้นมาก็ดีนะ3ตัวเด่นตัวของซินแสอูบอกว่า8 5 4นะครับนะ2ตัวเด่น93นะเบอร์3นี่เบอร์9เบอร์3ก็ยังเชื่อว่ามาแบบแรงแรงแรงอ่ะนะครับนะเรียกว่ากระจุยแน่นอนนะครับนะไปต่ออย่างรวดเร็วแล้วนะครับนะเรามาดู เมื่อดาวบนท้องฟ้ามาอย่างนี้เรามาดูว่า6นักษัตริย์ท่านใดที่มีโชคมีลาภนะครับนะ6นักษัตริย์จากจำนวนทั้งหมด12นักษัตริย์นะครับนะมีท่านใดมีโชคมีลาภนะครับนะในงวดนี้นะครับนะเพื่อนๆนะท่านที่มีโชคมีลาภนะครับนะอยู่ในเกณฑ์6นักษัตริย์นี้ล่ะ นะมีที่เห็นโชว์หลาเลยเบอร์3ใช่ไหมนะเบอร์3คือเลขข้ามงวดของวันขาน เลขข้ามงวดของวันขานนะคือตอนนี้ไม่ใช้มูเตลูไม่ได้แล้วอ่ะนะครับนะไม่ใช้มูเตลูไม่ได้แล้วล่ะนะครับนะเลขข้ามงวดชอบออกนะแล้วก็เอาเลขข้ามงวดของวันที่ 1 สิงหาคมนะมาประกบเข้ามาด้วยมันมีอิทธิฤทธิ์อิทธิพลอยู่ด้วยนะเบอร์3แรงนะครับนะเลขข้ามงวดนะครับเบอร์3แรงไหมแรงแล้วก็เบอร์3ก็ยังสมพงษ์นะครับนะสมพงษ์กับอะไรครับสมพงษ์กับวันจอด้วยวันที่16นะครับวันพุธที่16กรกฎาคมเป็นวันจอนะวันจอก็จะสมพงษ์กับ ขานนะครับนะอยู่ด้วยแล้วเบอร์9ล่ะเบอร์9มาชนมาปะทะกับวันขานนะครับนะเบอร์9มาชนมาปะทะกับวันขาน12เป็นไตรภาคีกับเดือนมะแม วันพุธที่16กรกฎาคมเขาเรียกเดือนมะแม คำว่าไตรภาคีเพื่อนๆไม่ได้เรียนโหราศาสตร์ดวงจีนก็ไม่ต้อง หงุดหงิดนะครับฟังหูซ้ายทะลุหูขวาเอาเป็นว่ามันสมพงกันนะครับนะเบอร์12เบอร์4ล่ะโอ้เบอร์4นี่เด่นเด่นนะครับนะเด่นมากนะครับนะเที่ยวแล้วก็2 4 6ออกไปนะ4ยังอยู่นะ4ยังสมพงกับวันจอ4ยังอยู่4ยังสมพงกับวันจอเพราะว่าวันพุธที่16เป็นวันจอนะครับนะจอกับกระต่ายนะเป็นคู่สมพงกัน5 5เนี่ยตัวเด่นอีกตัวหนึ่งนะเบอร์5ก็อยากจะ ให้ดาวกากบาทเอาไว้เลยว่าเบอร์5ตัวชนตัวปะทะมาให้โชคให้ลาภแน่นอนนะครับนะเบอร์5อย่ากะพริบตานะเบอร์8เบอร์8เป็นเดือนมะแม่นะครับนะเดือนเบอร์8เดือนเป็นเดือนมะแม่นะครับนะเมื่อได้6เลขนักษัตริย์อย่างเงี้ยนะคือ คลิปของซินแสอูดูอย่างเดียวนะก็อาจจะต้องฟังไปแล้วก็ใช้วิจารณญาณในเรื่องของเราของวิชาการอย่างแท้จริงนะครับนะเพราะว่าวิชาการเท่านั้นนะที่นำโชคนำลาภมาให้ไม่ได้มั่วนิ่มนะครับนะทีนี้เราไปดูกันเลยนะว่า5เลขนักษัตริย์นะ5เลขดังมาแน่ๆนะครับนะ5เลขดังมาแน่ๆอยู่ผังนี้แล้วนะเลขน้อยต่อยหนัก เลขน้อยต่อยหนักๆนะครับนะก็ มีเบอร์อะไรบ้างเบอร์8 5 4 9 3 8 5 4 9 3นะครับนะที่บอกว่า3ตัวเด่น8 5 4 2ตัวเด่น93ก็นี่แหละครับ8 5 4 9 3นะเมื่อผสมกันออกมาอย่างนี้แล้วนะครับได้เบอร์อะไรบ้างมีเบอร์8 5 8 4 8 9 8 3 5 4 5 9 5 3 4 9และ43ไม่ทราบว่าเพื่อนๆนะครับนะ แคปรูปทันไหมนะครับรบกวนแคปรูปขึ้นมาด้วยนะครับนะแล้วก็พยายามตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุดนะครับนะก็ แคปขึ้นมานะครับนะเมื่อแคปเรียบร้อยเลขน้อยต่อยหนักชุดนี้เป็นชุด9หางนะครับนะแต่ว่าทีนี้ เลขทรงเครื่องนะที่เมื่อกี้เมื่อตะกี้ดูมีอยู่5มี6เลขนักษัตริย์นะถ้า6เลขนักษัตริย์ เลขทรงเครื่องเต็มหลักสูตรของมันนะครับนะ ไปเร็วนิดนึงนะเวลาไปก็ไปค่อนข้างไวไวนะแต่ไปไวอ่ะถ้าเพื่อนๆแคปรูปอ่ะสบายๆอยู่แล้วนะเพราะว่าเปิดโอกาสให้เพื่อนๆได้แคปรูปภาพขึ้นมานะครับนะเมื่อแคปรูปภาพ ผังนี้มาจากไหนมาจากผัง6นักษัตริย์นะครับนะ6นักษัตริย์ที่มาฉายแสงนะครับนะก็ยังมีเบอร์ พวกนี้ก็ยังมีแรงมาแรงก็ยังมีเบอร์12โผล่เข้ามานะเมื่อได้6นักษัตริย์มาเป็นรูปเต็มสูตรเต็มทรงเครื่องได้เบอร์39 31 32 34 35 38 92 94 95 98 14 15 24 25 28 และ 45 นะครับนะเพื่อนๆหลายๆท่านบอกว่าเอ้ามันก็เป็นเลข5เลขน้อยต่อยหนักมันกลับโตกันนี่หว่าอะไรเงี้ยนะ39ก็เป็น93อะไรเงี้ยนะครับนะ ก็ใช่แล้วครับ ถูกต้องแล้วครับนะ54ก็เป็น45แต่ว่าท่านมาถูกทางแล้วนะก็คือตัวเลขก็มากลับกันท่านเองนะครับนะเพราะว่าบางทีเลข3ตัวหรือ2ตัวอะไรเงี้ยมันอยู่ในชุดเดียวกันไม่รู้ว่าจะอันไหนก่อนอันไหนหลังแค่นั้นเองนะครับนะก็เขาถึงบอกว่าซื้อเลขหวยอะไรเงี้ยเล่นหวยหรือซื้อสลากกินแบ่งอะไรเงี้ยนะครับก็รู้จักกลับบนกลับล่างบ้างนะครับนะแล้วอันนี้ก็เป็นการนำสาระเรื่องราวทางวิชาการด้วยโหราศาสตร์ดวงจีนอย่างแท้จริงนะครับนะนำมามอบให้นะครับนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับนะแล้วก็นำสาระที่ดีๆมีประโยชน์มามอบให้กับเพื่อนๆได้วิเคราะห์นะครับได้พิจารณาดูนะครับนะก็อย่างไรก็ตามก็ขอโอกาสใช้โอกาสเล็กๆน้อยๆเนี้ยเชิญชวนเพื่อนๆว่ามาร่วมกันทำบุญมาดูดวงนะเขาบอกว่ารู้อะไรไม่สู้ได้รู้ความลับดวงชะตาของตัวเองว่าแท้จริงแล้วตัวเองเกิดมาได้นำของดีของวิเศษอะไรติดตัวมาเกิดบ้าง ตัวของซินแสอูนะด้วยวิชาโหราศาสตร์ดวงจีนสามารถบอกท่านได้หมดเลยว่าเอาโชคลาภขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ ติดตัวมาเกิดหรือว่าหนีมาเกิดนะครับนะดวงชะตาเมื่อไหร่ดีนะสูตรความรักสูตรความรวยดวงจีนบอกให้ท่านได้ทราบอย่างมากมายนะครับนะแล้วก็ตอนนี้ช็อปดูดวงเนี่ยจาก 1,200 บาทลงมาเหลือแค่600 บาทนะครับนะแล้วก็จะจัดโปรโมชั่นนะเพื่อนำเงินทั้งหมดเนี่ยนะไป ไปทำกิจกรรมเป็นประโยชน์ให้กับผู้ยากไร้นะครับอนาถาอะไรต่างๆเหล่านี้นะที่มารอเข้าคิวนะในวันเทกระจาดเป็นปีที่15นะครับนะก็จะซื้อข้าวสาร ข้าวหอมมะลิอย่างดีนะครับนะแล้วก็น้ำมันพืชขวดใหญ่ๆอะไรต่างๆนะน้ำปลา นะครับนะบะหมี่เครื่องสำเร็จรูปแหละก็ แจกจ่ายออกไปนะครับนะพวกนมอะไรต่างๆนี้นะครับนะ ก็เยอะนะอย่างเพื่อนๆจะเห็นนะในถุงนะถุงสีขาวถุงสีแดงอะไรเงี้ยนั่นคือ1ชุดนะครับนะ1ชุดต่อ1ท่านนะ1ชุดต่อ1ท่านมีจำนวน250ชุดนะ250ชุดก็คือ250ท่านนะแล้วก็ไปวันนั้นพวกเราก็มีตั้งโรงทานปรุงอาหารข้าวสุกนะมีข้าวสุกมี น้ำนะน้ำกระเจี๊ยบน้ำลำไยอะไรต่างๆเหล่านี้จัดมาอยู่เรื่อยๆนะครับนะมีอาหารมีไก่ทอดมีอะไรต่างๆให้ ก็มีแม่บ้านทำนะครับนะจ้างแม่บ้านมาทำนะแล้วก็ให้เขาทานตัวของซินแสอูก็มาเป็นเจ้าพิธีสวดมนต์สวดนะครับนะก็สวดให้กับบรรดาสัมภเวสีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับนะก็ สำหรับท่านที่มาเพราะฉะนั้นเงินทุกบาททุกตังค์ที่ท่านจะดูดวงจีนก็ดีนะครับนะหาวันมงคลสมรสหาวันผ่าคลอดร่ำรวยแล้วก็ใช้บริการของซินแสอูดูฮวงจุ้ยทั่วราชอาณาจักรนะครับนะเราก็จะทำงานให้อย่างเต็มที่นะครับและเงินทุกบาททุกตังค์ไม่หักค่าใช้จ่ายนะครับนะไม่หักค่าใช้จ่ายครับนะไม่หักค่าใช้จ่ายก็ นำมา ลงตรงเนี้ยนะ งบตรงเนี้ยก็เรียกว่าหนีไม่พ้น100,000นะ100,000 บาทถ้วนๆนะครับนะก็เตรียมกระเป๋าเตรียมใจไว้ก็ต้องมาเรียกว่าเราเปิดความลับของฟ้าดินนะครับนะช่วยให้เขาผู้คนนะมีเคราะห์มากกลายเป็นมีเคราะห์น้อยหรือว่าหลีกเลี่ยงเพศภัยอันตรายต่างๆได้นะอันนี้ก็ถือว่าเราก็มาเรียกว่าฝืนลิขิตสวรรค์อยู่นิดหนึ่งนะฝืนลิขิตของเจ้ากรรมนายเวรเพราะฉะนั้นตัวของซินแสอูได้เงินนี้มาก็มาทำบุญทำบุญทำบุญนะแล้วก็ซื้อโลงศพอะไรต่างๆก็ทำเป็นประจำอยู่แล้วนะครับนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับนะก็อีกอย่างหนึ่งการหาวันผ่าคลอดร่ำรวยเนี่ยนะดีกับ เลือดเนื้อเชื้อไขบุตรบุพการีของวงตระกูลของท่านนะการหาวันผ่าคลอดเนี่ยเป็นการที่ว่า ทำให้บุตรของท่าน ลูกของท่านหลานของท่านเลือดเนื้อเชื้อไขของท่านได้คลอดออกมาในวันที่ใช่นะวันที่เป็นมหามงคลนะแล้วก็เวลานะใน1ชั่วโมงมี2ใน1ยามมีอยู่2ชั่วโมงเราก็จะมา เรียกว่าวิเคราะห์ว่าตามโหราศาสตร์ดวงไทยและโหราศาสตร์ดวงจีนนะยามไหนที่ดีที่สุดนะคลอดออกมาแล้วเป็นมหาราชาเป็นอภิมหาราชาให้กับลูกหลานของท่านมีเป็นดวงมหาใหญ่เป็นดวงมหาเฮงนะเพื่อให้ลูกหลานของท่านนะเป็นคนร่ำรวยนะมีดาวอัจฉริยะมากมายนะครับนะมีเป็นเก่งทั้งบู๊เก่งทั้งบุญนะแล้วก็มีช่องไวจรใหญ่ที่ อุดมด้วยโชคลาภมากมายมหาศาล โหราศาสตร์ดวงจีนเด่นตรงที่ว่ามีช่องไวจรใหญ่นะครับนะเพราะฉะนั้นรับประกันได้ว่าการหาวันผ่าคลอดร่ำรวยเนี่ยเป็นการเพิ่มพูนวาสนาของลูกหลานบุพการีของท่านนะให้กลายเป็นเกิดมาเป็นคนดวงใหญ่เป็นดวงมหาเฮงจับโปรเจกต์ใหญ่จับเงินก้อนใหญ่ๆนะมีลักษณะโงเ่เฮงที่ดี สูดฟอดแรกอากาศที่เข้าไป หน้าตาดีไม่ดีฉลาดไม่ฉลาดนะเฮงไม่เฮงอยู่ที่ฟืดแรกนะฟืดคืออะไรอากาศฟืดแรกที่ สูดดมเข้าไปในปอดทารกเนี่ยนะฟืดนั่นแหละครับคือเรียกว่าเป็นช่วงที่ กำหนดโครงสร้างดวงชะตาเกิดอย่างแท้จริงทั้งโหราศาสตร์ดวงไทยและโหราศาสตร์ดวงจีนนะครับนะแล้วก็สาระสำคัญท่านที่ต้องการจัดงานพิธีมงคลสมรสก็ขอเรียนเชิญมาใช้บริการได้นะครับนะรับประกันว่าไม่มีคำว่าชงนะมีแต่ว่าอยู่กินกันแล้วร่ำรวยอยู่กินกันแล้ว ยั่งยืนนะครับนะก็สนใจก็ 0893403857 นะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับนะก็ ขอให้ทุกๆท่านนะครับนะก็ที่มารับชมนี้ก็มีโชคมีลาภเฮงๆร่ำรวยนะกันทุกๆงวดนะครับกราบสวัสดีครับ